อยากไปตลาดก็ไป อยากไปเที่ยวก็ไป อยากไปกินก็ไป ใครชวนก็ไป โดยลืมนึกในวิชาพระพุทธองค์ได้ให้ไว้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมาวายามะ สัมมาสติ สมาธิ สมาธิอะไรทั้งหมด เราจะต้องมีกลเม็ดที่จะใช้การแสวงธรรมอย่างอุกฤษหรืออย่างกลางอย่างน้อย เราต้องหาสิ่งที่เปรียบเทียบ หาสิ่งที่ปลุกระดมในตน ปลุกกระแสจิตตน ปลุกให้ตัวเองตื่น ปลูกฝังนิสัยใจคอทำมากมากขึ้น ก็จะเลื่อนชั้นขึ้น ทำมากมากขึ้น ก็จะเกิดบันดาลให้มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในตัว เพราะ องค์ธรรม องค์ศีล องค์ปัญญา องค์อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธองค์ที่สั่งสมบุญมานั้น ศักดิ์สิทธิ์มีจริง วิเศษมีจริง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มีจริง บุญญาฤทธิ์มีจริง การดับทุกข์พ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญาญาณหรือฌานสมาธิขั้นหลุดพ้นนี่มีจริง